3 สิ่งที่คุณไม่ควรทำในวันที่สอบ IELTS สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะจากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะคอร์สติว ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียวที่การันตีผล 7.0 หรือคืนค่าเรียนให้ 100%ในวันนี้นะเมย์จะมาพูดถึง 3 สิ่งนะคะที่คุณไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะ ในวันสอบ IELTS มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะนั่นก็คือการที่คุณใช้คำศัพท์ที่คุณไม่คุ้นเคย อันนี้นักเรียนหลายคนนะคะทำแบบนี้ทำให้เสียคะแนนเยอะแยะเลย นั่นก็คือคิดว่าอย่างเช่นใครที่ไปสอบ IELTS Academic หรือว่าเชิงวิชาการเพื่อเอาไปใช้ในการเรียนต่อทั้งในและต่างประเทศเนี่ยก็จะคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้คำศัพท์ที่ดูยาวๆยากๆที่ออกเสียงยากๆมีความหมายเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะก็นั่งท่องกันไป แต่พอสถานการณ์จริงเนี่ยพอจะเอามาใช้เนี่ยกลับใช้ไม่ถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนไม่คุ้นเคยไง นะคะคำศัพท์เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีความหมายนี้จะสามารถใส่ตรงไหนก็ได้ของประโยคนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ความหมายเดียวด้วยซ้ำบางคำศัพท์เนี่ยมีหลากหลายมุมมองในการใช้นะคะแล้วสิ่งที่จะช่วยคุณได้เนี่ยก็คือการอ่านบ่อยๆ พอคุณเจอคำศัพท์ในการอ่านเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาใช้ยังไง ดังนั้นจึงสามารถเอามาประยุกต์ในการใช้เขียนได้หรือใช้พูดนะคะ แต่ปัญหาคือว่าถ้าคุณไม่เคยเห็นการใช้ของมัน แล้วคุณไปท่องท่องท่องมา แล้วคิดว่าจะเอามาใช้ได้เนี่ยบอกเลยนะคะว่า ได้ไม่คุ้มกับเสีย ถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับคำศัพท์นั้นจริงๆเนี่ยคุณจะใช้ผิด แล้วก็จะโดนหักคะแนนเยอะมากนะคะ ไม่แนะนำเลยค่ะ เมย์แนะนำให้คุณใช้คำศัพท์ที่คุณคุ้นเคยนะ ถึงแม้ว่าอาจจะดูเบสิกแต่อย่างน้อยอ่ะก็สามารถส่งความหมายได้ถูกต้องนะคะ สามารถสื่อสารได้ครบถ้วนตามที่ข้อสอบเขาต้องการอ่ะดีกว่าเอาคำศัพท์อะไรไม่รู้มาใส่ แล้วทำให้ความหมายมันเปลี่ยนไปนะคะทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนไปยังไง นะ อย่างที่สองนะคะก็คือลดความวิตกกังวลในการสอบนะ ความกังวลเนี่ยมันมีแน่นอนค่ะนะคะในการไปสอบเพราะว่าข้อสอบที่ใหญ่ขนาดนี้สำคัญขนาดนี้แล้วก็ใช้เวลานานขนาดเนี้ยทุกคนมีความกดดันในตัวอย่างแน่นอนนะเมย์แค่บอกว่า ถ้าคุณเตรียมตัวเตรียมทักษะมาเต็มที่นะคะแล้วก็ติวเทคนิคเรื่องของข้อสอบมานิดนึงนะคะพอประมาณรู้ว่าแต่ละช่วงเนี่ยเขาต้องการอะไรจากคุณเนี่ยเวลาคุณอยู่ในห้องสอบแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคิดเอ๊ะเราติวอันนี้พอไหมติวอันนั้นพอไหมเราน่าจะติวคำศัพท์เยอะกว่านี้มันไม่ใช่ค่ะ เหมือนกับเรากำลังจะออกรบเนี่ยเราไม่คิดว่าเอ๊ะดาบมันคมไหม <laughs> ใช่ไหมกระสุน ปืนเนี่ยมันยิงแล้วดีไหมกระสุนมีครบมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วนะคะนั่นคือช่วงที่เรากำลังฝึกพอถึงสนามจริงเนี่ยเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าเราเตรียมตัวมาถูกต้อง ถ้าฝึกทักษะแบบนักเรียนของเมย์นะคะที่เน้น 80% เลยเนี่ยฝึกทุกวันเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะเพราะว่าข้อสอบ IELTS เนี่ยใช้ทักษะสูงมากมันเป็นข้อสอบที่ทดสอบทักษะทั้ง 4 โดยเฉพาะเลย นะคะ ดังนั้นความวิตกกังวลเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้นะคะแล้วบอกตัวเองว่า เรามั่นใจว่าเราจะสามารถทำได้นะคะถ้าเราทำไม่ได้มันก็ไม่ใช่จุดสุดท้ายของชีวิตไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้แล้วเราก็จะต้องแบบโอ้โหเสียชีวิตไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะเราอาจจะต้องมาสอบใหม่นะให้เราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ แบบเขาเรียกว่า end all อ่ะไม่ใช่ว่าสิ่งสุดท้ายไม่ใช่ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของชีวิตมันแบบสำคัญขนาด life and death เลยขนาดนั้นไม่ใช่นะคะเพราะว่าการที่เราเอาตัวเองมาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เราหายใจได้ลึกขึ้นแล้วก็เริ่มมีสมาธิมากขึ้นเพราะการมี ความวิตกกังวลความเครียดความกดดันที่เกินเหตุเนี่ยมันจะทำให้เราทำข้อสอบไม่ได้ค่ะทำให้เราคิดคำศัพท์ไม่ออกทำให้เราคิดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่เอามาใช้เขียนเนี่ยใช้พูดเนี่ยไม่ได้เวลาทำ reading ก็หรือ listening เนี่ยก็คือฟังและอ่านแบบไม่มีสมาธิเลยอะนะคะต้องฟังก็ยังไม่เข้าใจอ่านมา3รอบก็ไม่รู้ตัวเองอ่านอะไรนั่นก็คือความกดดันนะคะที่ทำให้ตัวเองเนี่ยพลาดคะแนนก็เป็นเพราะสิ่งนี้เมย์จึงอยากฝากว่าตรงเนี้ยให้ ลดลงนะคะจะให้กำจัดเลย 100% เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้แต่เราจะต้องเอาตัวเองมาเจอความจริงนิดนึงว่านี่ไม่ใช่จุดสุดท้ายนะคะทำให้เต็มที่และถ้ามันไม่ได้คะแนนจริงๆเนี่ยไม่ได้คะแนนตามที่ต้องการจริงๆเนี่ยยังเอาสิ่งที่ตัวเอง พลาดไปเนี่ยไปปรับปรุงแล้วมาสอบใหม่ได้ นะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะสิ่งที่3นะที่ไม่ควรทำในวันสอบจริงคืออย่ารีบเร่งจนเกินไปนะคะอันเนี้ยใช้กับทุกทักษะเลยนะ listening ก็โหอย่าแบบรีบฟังแล้วก็เขียนคำตอบฟังให้มันครบๆนะคะ <laughs> แล้วค่อยเขียนคำตอบเพราะบางทีเขาจะเอาแบบตัวแบบมาหลอกล่อนะคะให้เราคิดว่ามันคือคำตอบแต่จริงๆแล้วอะฟังต่ออีกนิดนึงนะแล้วจะเข้าใจส่วน reading นะคะอ่านอย่างมีสติค่ะไม่ใช่แค่แบบอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอจบถึงย่อหน้าที่2ยังไม่รู้เลยว่าย่อหน้าที่1มันพูดถึงอะไรมันก็ทำให้เราเสียเวลาต้องกลับไปอ่านใหม่ใช่ไหม speaking ค่อยๆพูดค่ะไม่มีใครจับเวลาจำนวนคำนะคะค่อยๆพูดเพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราพูดได้มากขึ้นการออกเสียงเนี่ยถ้าเราออกเสียงยังไม่ดีนะคะแล้วเราพูดเร็วคนฟังเขาเป็นเจ้าของภาษาประการแรกนะคะเขาฟังเราค่อนข้างยากอยู่แล้วยิ่งเราพูดเร็วเนี่ยยิ่งฟังโอ้โหยิ่งฟังไม่ออกเลยแล้วถ้าเขาฟังไม่ออกเนี่ย เขาจะเอาคะแนนตรงไหนไปให้นักเรียน นะคะ และสุดท้ายนะก็คือ writing writing เนี่ย นักเรียนเห็นข้อสอบนะคะ บางคนก็แบบ โอ้โหครูเมย์รีบทำเลยเพราะว่าให้มา 2 หัวข้อใหญ่ ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงสำหรับ 2 หัวข้อใหญ่เนี่ยมันไม่พอ ต้องรีบเขียนรีบเขียนรีบเขียน เมย์บอกเลยว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ใจเย็นๆ โดยเฉพาะ task 2นะคะที่เขียนถึง 250 คำเนี่ยมาวางแผนกันก่อนค่ะ มาวางแผนใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้น วางแผนไอเดียตัวเองก่อนว่าแต่ละย่อน่าจะเขียนเรื่องอะไร เราจะได้เขียนได้ครบตอบตามที่ตัวโจทย์คำถามเขาต้องการนะคะ เราก็จะเขียนอย่างมีแบบแผนไม่วกไปวนมาทำให้อ่านง่ายเข้าใจง่าย ให้คะแนนง่าย ในส่วนของการวางแผน writing เนี่ยเมย์มีคลาสสอนนะคะ ในส่วนตรงเนี้ยฟรีนะ ถ้าคุณสนใจที่จะทำคะแนน IELTS ผ่านในครั้งต่อไปและหรือไม่ก็ถ้าคุณกังวลเรื่องของการสอบ IELTS โดยเฉพาะ writing เนี่ยเมย์แนะนำนะคะให้เข้ามาจองสิทธิ์เรียนฟรีในครั้งนี้เพราะเมย์จะสอนวิธีการ วางแผนเลยค่ะ เป็น step step เลยและทำให้ดูเลยด้วย ว่าเวลาทำตัวส่วนของ task 2เนี่ยที่ยากที่สุดของ IELTS writing เนี่ยต้องวางแผนอย่างไรก่อนจะเริ่มเขียน เพราะมันจะมีเอฟเฟกเยอะเลยนะ ในการที่จะทำให้คุณเนี่ยได้คะแนนที่คุณต้องการในส่วนนี้ และจะทำให้ overall คะแนนของ IELTS ทั้งหมดเนี่ยขึ้นด้วยนะคะ อย่าให้ IELTS writing เป็นจุดอ่อนที่ดึงคะแนนลงนะคะ มันมีstep มีปรับพื้นฐานที่แค่คุณโฟกัสตรงนี้นิดนึงเนี่ย คุณก็สามารถทำทักษะที่ยากที่สุดของ IELTS กลายเป็นทักษะที่คุณชอบแล้วก็ enjoy นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ